สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะรันก็จะมาพูดถึงการปฐมนิเทศนะคะสำหรับแบรนด์แอฟฟิลิเอตใหม่นะคะ ว่าต้องทำอะไรอย่างไรบ้างนะคะ ก็เริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะเมื่อเราเข้ามาจอยแล้วเนี่ยทุกคนก็คงจะมีรหัสสมาชิก รหัสตัวแทนเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องทำเลยด้วยความที่สินค้าของบริษัทนูสกินค่ะ มีมากกว่า 200 รายการเนาะก็ทำทั้งหมดก็คงไม่ได้เริ่มสักทีใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกนะคะ เราก็เลือกกลุ่มสินค้าที่อยากเริ่มทำตลาดก่อนเลยนะคะ กลุ่มหลักๆก็จะมีทั้งหมด 5 กลุ่มตามนี้เลยนะคะ ก็คือกลุ่มแรกก็คือกลุ่มเกี่ยวกับ gadget ความงามนะคะ กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มสกินแคร์แล้วก็ของใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ กลุ่มที่ 3 ก็คืออาหารเสริมค่ะ กลุ่มที่ 4 การดูแลรูปร่างนะคะกลุ่มซิกแพคกลุ่มลดความอ้วนนะคะ แล้วก็กลุ่มที่ 5 นะคะ คือกลุ่มเครื่องกรองน้ำนะคะ เราก็เลือกกลุ่มที่เรารู้สึกว่าชอบที่สุดก่อนได้เลยเพื่อทำการตลาดตรงนั้นนะคะอ่ะทีนี้หลังจากนั้นต้องทำอะไรบ้างนะคะ ง่ายมากค่ะ เราหลังจากที่เราเลือกกลุ่มได้นะคะ1ใน 5 นี้เราจะเริ่มจากตัวไหนก่อนนะคะ เราก็ subscribe เข้าไปในช่อง YouTube พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ในช่อง OTG Thailand by V Team ค่ะ และหลังจากนั้นค่ะ เราก็เข้าไปที่ playlist ค่ะ แล้วก็เข้าไป playlist ของกลุ่มสินค้ากลุ่มที่เราเลือกเมื่อกี้ก่อนเลย เพื่อดูฟังข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับสินค้าแต่ละตัวเนาะแล้วเราจะได้scope down ลงไปอีกว่าเราจะเริ่มทำตลาดจากสินค้าตัวไหนก่อนนะคะ เพื่อทำการรีวิวเนาะหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเข้าไปใน YouTube subscribe ตรงนี้เลย หลังจากนั้นกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ playlist ค่ะ แล้วก็เลือกกลุ่มสินค้าได้เลย ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราใช้สินค้าเนาะเราใช้ชอบแชร์เนาะแล้วก็เรียนรู้แล้วก็เข้าระบบค่ะ เพื่อให้เรามีความรู้ มีวิธีการเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ ก็เนาะแน่นอนเนี่ยเราเรียนมาทั้งชีวิตเนาะเพื่อให้ได้แบบทำงานที่เราทำอยู่ได้เงินเดือนที่เราได้อยู่เนาะวันนี้เราจะเรียนรู้ทำสิ่งใหม่ได้เงินจากสิ่งใหม่ๆ แน่นอนเราก็ต้องมีการเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะรันขออนุญาตแบ่งคร่าวๆให้พอเห็นภาพแบบนี้ค่ะ เราก็จะมี 2 แบบ ไม่ว่าจะเป็นอันดับแรกก็จะมีเรื่องของออนไลน์นะคะ แล้วก็มีของ onsite ก็คือได้เจอหน้าในชีวิตจริงกันนะคะ ออนไลน์เนี่ยก็จะเยอะนิดนึงนะ เพราะส่วนใหญ่คนที่เข้ามาจอยในการทำ affiliate marketing เนี่ยก็จะทำออนไลน์อยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ ฉะนั้นเนี่ยอันนี้เดี๋ยวจะอธิบายพอให้เห็นภาพคร่าวๆก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะเราจะแคปหน้าจออันนี้เก็บไว้ก็ได้นะคะ ออนไลน์เนี่ยก็มีทั้งรายวันแล้วก็รายสัปดาห์นะคะ รายวันเนี่ยเราจะมีช่วงเช้าตรู่เลยนะ จะมีช่วง coaching ให้นะคะ แล้วก็จะโค้ชกับโค้ชของเรารวมถึงการรันด้วยนะคะ ก็จะมี coaching แล้วก็ให้คำปรึกษานะคะ ช่วง 7 โมงถึง 7 โมง 25 นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นออนไลน์เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นทางซูมเกือบจะ 100%นะคะ หลังจากนั้นค่ะต่อเลยนะคะ ตอน 7 โมงครึ่งถึง 8 โมงนะคะ เราก็จะเรียนรู้จากผู้นำ V Team ค่ะ ทางซูมเช่นเดียวกันนะคะ แล้วอันนี้คือช่วงเช้าจบไปแล้ว ช่วงเย็นค่ะ ช่วงเย็นไอ้ช่วงคืนนะก่อนเราจะนอนกันไปเนี่ย เราก็จะมีอันนี้ทางจะเป็นอันเดียวนะที่ไม่ใช่ทางซูมก็คืออยู่ในไลน์นะคะ ก็คือเราจะเรียนรู้ เรื่องเกี่ยวกับสินค้าโปรโมชั่นว่ามีจุดแข็งจุดเด่นยังไง เพื่อเราไปแนะนำได้ของเดือนนั้นๆนะคะในแต่ละตัวเลยแต่ละวันก็จะเป็นตัวนั้นๆตัวเดียวเลยนะคะ ก็เราก็จะได้เรียนรู้ข้อมูลสินค้าต่างๆนะคะ ส่วนรายสัปดาห์นะคะ ก็ไล่ไปเลยค่ะ จริงๆมีตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ เราก็จัดตารางหลายอันก็คือแค่เข้ามาฟังเฉยๆ ฟังไปด้วยเรียนรู้ไปด้วย แทนที่แบบปกติอาจจะแค่ฟังเพลงนึกออกไหมแล้วก็เปลี่ยนจากฟังเพลงมาเรียนรู้นะคะ มาฟังในระบบแทนนะคะ วันจันทร์นะคะ2ทุ่มถึงประมาณ3ทุ่มนะคะ ก็จะเป็นการอัปเกรดข้อมูลเชิงลึกทั้งเรื่องของสินค้าแล้วก็ธุรกิจนะคะ ที่อินเทรนด์ที่สุดในตอนนั้นนะคะ ส่วนวันอังคารกับวันพฤหัสจะเป็นการ training จากบริษัทนูสกินนะคะ จะเป็นช่วงเย็นค่ะ6:30ถึงประมาณทุ่มครึ่งนะคะ ส่วนวันพุธนะคะ ก็อันนี้จะสำหรับเราสามารถพาคนใหม่เข้ามาร่วมกันได้นะคะ ก็คือช่วง2ทุ่มถึง3ทุ่มนะคะ จะเป็นสัมมนาโอกาสทางธุรกิจ ซึ่งสัมมนาโอกาสธุรกิจจะมีวันพุธกับวันอาทิตย์นะคะ แต่วันอาทิตย์จะเป็นช่วง 11โมงถึงเที่ยงนะคะ ส่วนวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์ก็จะเป็นเวิร์กช็อปนะคะ การทำธุรกิจช่วง2ทุ่มเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือเข้ามาในซูมเราจะได้เรียนรู้กับโค้ชแต่ละท่านนะคะ ได้ลองทำได้ลองฝึกฝนจริงๆด้วยนะคะ ได้มาลองผิดลองถูกกันนะ แล้ววันเสาร์ค่ะ วันเสาร์เนี่ยก็จะมีช่วง 11โมงถึงเที่ยงนะคะสำหรับใครที่โฟกัสการทำตลาดเกี่ยวกับ ตัวโปรแกรมแนะนำดูแลรูปร่างนะคะ ก็พาคนใหม่เข้าได้ด้วยนะคะ ส่วนวันอาทิตย์นะคะจะมีการเรียนรู้ช่วง 9 โมงถึง 10 โมงนะคะ แต่ว่าวันอาทิตย์เนี่ยเข้าได้เฉพาะคนที่ยื่นทำธุรกิจแล้วนะคะ อันนี้ให้ปรึกษาโค้ชว่าเข้าได้ยังไงนะคะ แล้วก็ 11 โมงถึงเที่ยงก็เป็นสัมมนาโอกาสทางธุรกิจ เช่นเคยสำหรับพาคนใหม่เข้ามาฟังได้เรียนรู้ได้นะคะอ่ะส่วน onsite นะคะ onsite ที่มาเจอหน้าค่าตากันนะคะ เราก็มีแบ่งเป็นรายสัปดาห์กับราย 4 เดือนนะคะอ่ะรายสัปดาห์เนี่ยก็จะมีทุกวันเสาร์นะคะ ก็เสาร์จะมีเสาร์ที่3นะของเดือนที่เป็นพิเศษนะก็ชื่อว่างาน Fly In นะคะ งาน Fly In จัดแค่เดือนละ1ครั้งนะคะ ช่วงประมาณเที่ยงครึ่งถึง5โมงเย็นนะคะ แล้วก็ถ้ามีใครที่คุณสมบัติพิเศษสามารถเข้ารอบเช้าได้ด้วยนะคะ ซึ่งงานนี้เดี๋ยวจะบอกถัดไปว่ามันเจ๋งยังไงมันดียังไงนะคะ แล้วก็เสาร์อื่นๆที่ไม่มีงาน Fly In นะคะ เราก็จะมี Coffee Meeting กันนะคะ ที่ลานภูฟ้าจามจุรีสแควร์นะคะ ตอน 10 โมงนะก็ไปเจอกันได้บรรยากาศชิลๆชิคๆนะคะ ส่วนราย 4 เดือนนะคะ เราก็มีงาน 2 งานค่ะ มี V Team Success Camp นะคะ เราก็จะมีแคมป์เหมือน Team Building Camp แต่ที่สำคัญก็คือเป็นแคมป์ที่สามารถสร้างความเชื่อดึงศักยภาพของเราออกมาได้ด้วยนะคะ ส่วน OTG Success Olympic นะคะนี่ก็เป็นงานใหญ่เป็นงานแบบ recognition นะคะ ซึ่งเดี๋ยวอันนี้เวลาที่มีงานเนี่ยเราก็จะมีการโปรโมทในระบบเพิ่มเติมนะคะ หน้าตาแต่ละเดือนนะคะ จะส่งมาประมาณนี้คือตารางระบบนะคะ ก็แนะนำว่าเวลาที่เราเริ่มต้นนะคะ เราก็แค่เอาตัวเองมาเรียนรู้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เนาะปกติสิ่งที่รันทำแต่ก่อนรันทำควบคู่งานประจำเนี่ยรันก็ได้ตารางนี้มาปุ๊บรันก็รีบไปล็อก organizer ตัวเองล็อกตารางเวลาละเวลาเนี้ยจะได้ไม่ไปชนกับอย่างอื่นนะคะ เพื่อเข้ามาเรียนรู้นะคะอ่ะก็เราจะได้มาเดือนละ1ครั้งเนาะก็เข้าไปแล้วก็ล็อกตารางกันได้เลยนะคะ แล้วถัดมาค่ะทำไมต้องใช้สินค้านะคะเราแนะนำให้มีการใช้สินค้าค่ะ เพราะว่าเหตุผลอย่างนี้เลยค่ะรีวิวได้ผลมากกว่าการขายแน่นอนนะคะ เหมือนเรานึกภาพกลับกันนะคะ เวลาเราอ่ะจะซื้อของอะไรเราก็เชื่อคนรีวิวมากกว่าร้านค้าโฆษณาเองถูกไหมฉะนั้นถ้าวันนี้เราไม่ได้ใช้เนี่ยเราจะเหมือนร้านค้าโฆษณาค่ะ แต่ถ้าเราใช้เองเนี่ยเราจะเปลี่ยนจากคนร้านค้าเป็นคนรีวิว ซึ่งก็จะมีความน่าเชื่อถือมากกว่า แล้วก็จะมี inner มากกว่าด้วยนะคะ และมากไปกว่านั้นค่ะ เราจะสามารถสร้างรูปเงินล้านได้ค่ะ และเรียกรูปเหล่านี้ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ว่ารูปเงินล้านค่ะ นี่คือหน้ารันเองทั้งหมดเลยอ่ะ ซึ่งถามว่าทำไมรันถึงแนะนำสินค้าได้ทุกๆตัวเลย เหตุผลหลักๆก็เพราะว่ารันมีผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงจากการใช้สินค้า 100% ค่ะ ก็อย่างรูปด้านล่างนี่นะคะ รันอันนี้ผลลัพธ์จากคอลลาเจนนะคะ ผิวดีขึ้น ข้อดีขึ้นนะคะ กระดูกข้อเล็บนะคะ คือดีขึ้นมากเลยนะคะ แต่ก่อนคือเล็บรันเนี่ยไม่สามารถไว้ทรงนี้ได้นะคะ ตัดตรงๆไม่ได้นะคะหักก่อนตลอดนะคะ อันนี้คือเป็นครั้งแรกในช่วงชีวิตนะคะ ที่ไม่ต้องทาเล็บ <laughs> นะคะเลยจะไม่หักนะคะ ก็ช่วยได้มากๆนะคะ แล้วก็ผิวก็เรียบเนียนขึ้นนะคะ ริ้วรอยก็อย่างที่เห็นนะคะ ริ้วรอยก็เรียบเนียนขึ้น รูปทั้งสองรูปด้านล่างเนี่ยกันก็ถ่ายตอนเช้านะ หลังจากตื่นนอน ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ล้างหน้านะ ก็จะเห็นเลยว่าแบบหน้าสว่างขึ้นมุมเดิมแสงเดิมนะคะ ก็หน้าสว่างขึ้นมากๆเลย แล้วก็ริ้วรอยต่างๆ ก็จางลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็รันเองก็ผ่านโปรแกรมที่ดูแลรูปร่างเหมือนกันก็ได้ซิกแพคจากโปรแกรมนี้นะคะ นี่ก็เครื่องกรองน้ำก็ใช้เองจริงๆนะคะ รูปด้านล่างเนี่ยสิวทั้งหน้าก็หายได้นะคะ หน้าเคยกลมๆแป้นๆก็เรียวขึ้นได้นะคะ ไม่เคยฉีดไม่เคยศัลยกรรมใดๆใช้ผลิตภัณฑ์ที่นี่เลยนะคะ แล้วก็รูปด้านบนนะคะ แต่ก่อนรันเป็นคนขี้โรคมากนะคะ มีโรคประจำตัวทั้งหมด6โรคนะคะ บริจาคเลือดไม่ได้นะคะ สภากาชาดเนี่ยส่งจดหมายมาปฏิเสธการใช้เลือดนะคะ ใช้ไม่ได้ ปัจจุบันก็คือบริจาคเลือดไปมากกว่า 20 ครั้งแล้วนะคะ ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่นี่ โรคทุกโรคที่เคยมี 6 โรคหายหมดแล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ย รันถึงบอกว่า inner มันก็เลยมา เวลาเราไปบอกคน คนก็เชื่อ อย่างแต่ก่อนเรามีโรคประจำตัว6โรคเนี่ย มีภูมิแพ้หนัก เนื้องอกที่หลอดเสียง2อัน หอบหืด ไขมันในเลือดสูง ลำไส้ sensitive แล้วก็ต้อหิน และแน่นอนค่ะ เพราะว่ารันหายจากโรคทั้งหมดเนี้ย เวลาเราไปเจอคนที่เขามีปัญหาคล้ายๆกัน เขาก็มีความเชื่อถือในเรามากกว่า เพราะเรารีวิวได้ว่าเราใช้จริง เราหายจริงๆอ่ะ ฉะนั้นเนี่ยก็มันก็จะกลายเป็นรูปเงินล้านของเรานะคะ และยิ่งไปกว่านั้นค่ะ รันมองว่าการทำแบบนี้มันคือการเปลี่ยนรายจ่ายให้เป็นรายได้ค่ะ ของหลายๆตัวที่เราก็ต้องใช้อยู่แล้ว ล้างหน้าอาบน้ำสระผมทาครีม เราต้องใช้อยู่แล้วถูกไหมคะ แต่ที่ผ่านมาเราจ่ายเงินทิ้งเนาะคือจ่ายเงินแล้วไม่เคยได้อะไรกลับมาแล้วก็จ่ายเงินแล้วก็ใช้อย่างเดียว แต่อันนี้จะดีกว่าไหมถ้าเราแค่เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อค่ะ ก็แค่เปลี่ยนยี่ห้อค่ะ เปลี่ยนยี่ห้อเสร็จปุ๊บ เราก็จะสามารถทำรูปเงินล้านแบบนี้ได้ทำรีวิวได้ แล้วก็สร้างเป็นโอกาสธุรกิจได้ค่ะ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่รันแนะนำว่าควรจะต้องใช้สินค้า แต่ย้ำอีกทีถามว่าไม่ใช้ได้ไหมคำตอบคือได้ค่ะ แต่ว่าวันนี้การขายจากประสบการณ์รัน confirm ว่าใช้สินค้าขายได้ง่ายกว่าล้านเท่าค่ะ ใช้คำนี้เลยนะคะอ่ะก็ประมาณนี้อ่ะแล้วอย่างหลังจากนั้นค่ะ เมื่อเราใช้สินค้าเสร็จปุ๊บเราก็เข้าไปเรียนรู้ค่ะ เช่นเคยนะคะใน YouTube Channel ของ V Team นะคะ OTG Thailand by V Team นะคะ ไปดูที่ playlist วิดีโอสำหรับ BA ใหม่ค่ะ New Brand Affiliate นะคะ เราก็เข้าไปเรียนรู้ค่ะ ก็เรียงดูไล่ดูเลยค่ะ play all ไปเลย ค่อยๆไล่ดูไป ก็จะมีเรื่องของ mindset อธิบายหลักการคิด รวมไปถึงวิธีการในการทำงาน การทำโพสต์ยังไงเบื้องต้นยังไงต้องทำ branding แบบไหน ใน playlist อันนี้จะบอกทุกอย่างแล้วก็แค่ทำตามอันนี้ไปค่ะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะสิ่งที่เราแนะนำเพิ่มเติมนอกเหนือจากการที่เราเข้าไปเรียนรู้เองนะคะ ในออนไลน์แล้วเนี่ยเราแนะนำให้เรามี onsite ด้วยค่ะ เพราะว่าภาพแบบนี้นะคะเป็นภาพที่เราสามารถใช้ชวนคนได้อย่างง่ายดายค่ะ เพราะคนส่วนใหญ่คนทุกคนนะคะถูกดึงดูดด้วยความสุขเข้ามาแล้วแบบโอ้ดู happy มีความสุขก็อยากเข้ามานะคะฉะนั้น Coffee Meeting แล้วก็การเยี่ยมชมบริษัทเราแนะนำอย่างยิ่งเลยนะคะ Coffee Meeting เนี่ยจะจัดทุกวันเสาร์ใช่ไหมคะที่ไม่ชนกับงาน Fly In นะคะ ตอนช่วง 10 โมงถึงประมาณ 11 โมงนะคะ แล้วก็ 11 โมงออฟฟิศเปิดก็ขึ้นไปข้างบนต่อได้เลยค่ะ ไปทำคอนเทนต์ ไปตรวจสุขภาพฟรี อย่างในรูปนี้นะคะ ก็ใน Coffee Meeting เนี่ย นอกจากเราจะมีโอกาสได้มาทำความรู้จักทีมมากขึ้น รู้จักเพื่อนๆมากขึ้น เราสามารถมาถ่ายรูปเก็บสต็อกได้นะคะ กับ Testimonial หลายๆ คนที่มีผลลัพธ์จากผลิตภัณฑ์หลายๆ อย่างนะคะ รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่เราอยากจะทำตลาดด้วย ฉะนั้นเนี่ยก็มาใน Coffee Meeting แล้วใน Coffee Meeting เนี่ยเราก็จะมีการช่วยตอบ Q&A เรื่องของการทำออนไลน์ด้วยสมมุติว่าเราเข้าไปเรียนรู้ใน YouTube ทำไปแล้วเอ้ยงงๆ ไม่แน่ใจนี้ยังไง ก็มาถามใน Coffee Meeting ได้ด้วยนะคะ และหลังจากนั้นพอเราขึ้นไปข้างบนค่ะ เราก็สามารถขึ้นไปตรวจสุขภาพราคาพิเศษได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจเครื่องสารต้านอนุมูลอิสระ หรือการตรวจเครื่อง body composition หรือว่าพวกค่าเปอร์เซ็นต์ไขมันต่างๆ ซึ่งการตรวจแบบนี้ค่ะ ปกติตรวจที่โรงพยาบาลเป็นหมื่นเลยค่ะ แต่พวกเราค่ะในฐานะที่เราเป็น BA แล้วอะค่ะ เราไปปุ๊บแจ้งชื่อค่าตรวจถูกมากค่ะ เหลือแค่ 200 บาท ถูกสุดๆนะคะ จากหลักหมื่นนะในโรงพยาบาลเหลือแค่ 200 จากการที่เราเป็น BA แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีข้อผูกมัดใดๆว่าต้องซื้อของหรืออะไรนะคะ ก็แนะนำว่าขึ้นไปตรวจแล้วก็ทำคอนเทนต์แบบนี้ในการใช้โพสต์ชวนคนได้นะคะ แล้วก็ไปถ่ายรูปกับสินค้าตัวต่างๆนะคะ เพื่อทำคอนเทนต์เพิ่มเติมนะในกรณีนี่อันนี้อารันเอามาจาก IG Story ของรันนะคะ ก็ทำผลลัพธ์แบบนี้คนก็สนใจเข้ามาร่วมทีมจอยกันก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ไปถ่ายรูปกับออฟฟิศออฟฟิศสวยมากนะ เป็น Experience Center อันนี้ก็แนะนำให้มาเจอกันนะคะ เราจะได้มีโอกาสเจอกันด้วยนะคะ แล้วทุกวันสัปดาห์ที่3นะคะของเดือนก็จะมีงานที่ชื่อว่า Fly In นะคะ ซึ่ง Fly In เนี่ยเป็นงานที่อย่างที่บอก Coffee Meeting ต้องหลบไปนะคะ เพราะว่าเป็นงานใหญ่รายเดือนของเรานะคะ ซึ่งเราจะมีโอกาสได้พบกับบุคคลที่ลง Forbes Magazine เอเชียนะ Forbes Asia เลยนะ นั่นคือพี่หนึ่งกับพี่จีนะคะ ซึ่งพี่หนึ่งกับพี่จีเนี่ยทำรายได้สะสมไปแล้วมากกว่า 400 ล้านบาทนะคะ เยอะมากๆ ซึ่งท่านจะมาแบ่งปันวิธีคิดวิธีการในการทำธุรกิจให้กับพวกเรานะคะ ฉะนั้นเราพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะคะ ก็จะเป็นช่วงบ่าย1วัน ซึ่งบ่าย1วันเนี่ยหลายๆ ครั้งเราออกไปเที่ยวเราออกไปดูหนังหรืออะไรอย่างเงี้ย3ชั่วโมงชีวิตไม่เปลี่ยนนะคะ แต่ว่าในงาน Fly In เรามาฟังเนี่ย เราอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราไปตลอดกาลเลยก็ได้นะ ฉะนั้นเนี่ยก็ให้ถามคนที่ชวนมานะว่าจะไปงานนี้ต้องทำยังไง งานครั้งถัดไป Fly In จัดเมื่อไหร่นะคะ ล็อกตารางไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ และนี่ก็คือ3โฟกัสนะคะในปี 2023 ของเรานี้นะคะ ตอนนี้ทุกคนที่เข้ามานะคะ คุณมีโอกาสทำฮอกไกโดนะคะทำทริปฮอกไกโดได้นะคะ ฟรีมากสูงสุดถึง 4 ที่นั่งนะคะ และ2อะค่ะเราฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะฟรีเลยนะ ฉะนั้นเนี่ยแค่ต้องทำคุณสมบัติยังไงปรึกษาโค้ชนะคะ2ก็คือการทำ ORS ค่ะ ปีนี้จะมีสินค้าใหม่นะคะ ออกอีก2ตัว ซึ่ง2ตัวนี้รันบอกแล้วรันตื่นเต้นมาก และเป็นสินค้าเวลาสินค้ากลุ่มนี้ออกใหม่ค่ะ จะออกแบบมีโควต้าเท่านั้นนะ ฉะนั้นเราเองก็ต้องรีบทำคุณสมบัติเพื่อให้เรามีโอกาสในการขายสินค้า2ตัวนี้นะคะ ตัวแรกนะคะ TRGO Protein นะคะ TRGO Protein เนี่ยเป็นโปรตีนจากพืชนะโปรตีนเสริมจากพืชนะคะ ที่รันบอกเลยว่าน่าตื่นเต้นมากก็คือรสชาตินมไข่มุกที่เหมือนมาก อร่อยมากรันลองอร่อยมากนะคะ ซึ่งว่าให้โปรตีนสูงถึง10 กรัมไม่อ้วนแน่นอนนะคะ วันนี้จะดีแค่ไหนเราสามารถกินชานมไข่มุกแล้วดีต่อสุขภาพ นอกจากจะไม่อ้วนดีสุขภาพได้อีกนะคะ แล้วตัวนี้ก็ย่อยดีย่อยง่ายเพราะมีโปรตีเอสนะคะ เป็นเอนไซม์ย่อยโปรตีน ซึ่งไม่มียี่ห้อไหนในโลกตอนนี้ที่มีนะคะ นอกจาก TRGO โปรตีนตัวนี้ แล้วเป็นชานมไข่มุกที่อร่อยมีประโยชน์ แล้วก็ราคาถูกค่ะ ถูกกว่าชานมไข่มุกที่เราซื้อข้างนอกเยอะเลยนะคะ ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราสามารถทำตลาดได้นะคะ ถัดมาก็คือตัวคอเลสเตอรอลนะคะ ปกติเนี่ย ตอนนี้ทุกคนรู้ว่าคนที่มีปัญหาเลือดนะคะ ก็คือไขมันในเลือดสูงเยอะมาก แต่ปัญหาก็คือว่าหลายครั้งคุณหมอจ่ายยาให้ กินยาลดไขมันตับไตค่าตับไตก็ขึ้น <laughs> นึกออกไหมคะ ตับไตพังเกิดจากการกินยา พอค่าตับไตขึ้นก็เลยต้องหยุดยาไขมันเพื่อให้ค่าตับไตลง แล้วค่าไขมันก็ขึ้น สวนกันไปสวนกันมาอย่างนี้ แต่ว่าวันนี้จะดีแค่ไหน ถ้าเรามีอาหารเสริมตัวนี้ที่สามารถลดไขมันในเลือดได้จริง ไม่ทำให้ค่าตับไตขึ้น ไม่ทำให้ตับไตพัง ที่สำคัญราคาถูกกว่ายาซะอีกนะคะ แล้วตัวนี้เราจะมีโอกาสทำตลาดได้ ก็ต่อเมื่อเรามีคุณสมบัติผ่านคุณสมบัติ ฉะนั้นถามโค้ชอีกทีนะคะ บอกโค้ชเลยค่ะว่าอยากทำตัวนี้อยากทำตัวไหน โค้ชจะได้วางแผนให้ถูกนะคะ และสุดท้ายค่ะ คือกลุ่ม ARO ARO เนี่ยย่อมาจาก Automatic Reordering Program หรือโปรแกรมที่เหมือน Subscription นะคะ เหมือนวันนี้ยกตัวอย่าง เราสมัคร Netflix หรือเราสมัคร YouTube อย่างเงี้ยรายเดือนเขาก็ตัดเงินเราทุกเดือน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 เนี่ยค่ะคือ subscription แล้ววันนี้จะดีไหมบริษัทนี้ค่ะ มีโปรแกรม subscription ให้เราด้วยนะ ที่เวลาเข้าโปรแกรมนี้ราคาสินค้าจะถูกลงไปอีก เราแค่ต้องสั่งทุกเดือนเพราะสินค้าหลายตัวใช้แล้วก็หมดรายเดือนถูกไหมคะแท้ต้องมาตามสั่งทุกเดือน เราเข้าโปรแกรมนี้ ลูกค้าเราเข้าโปรแกรมนี้นะคะ ลูกค้าได้ราคาที่ถูกลง ได้คะแนนสะสม point มากขึ้นนะคะ มันก็ทำให้เราสามารถมีลูกค้ากินใช้ต่อเนื่องได้ง่ายขึ้นไปอีกค่ะ ฉะนั้นเราถึงบอกว่าเราโชคดีมากๆที่อยู่ใน ระบบนี้นะคะ แล้วก็partner กับบริษัทนูสกินนะคะ ทีนี้ แล้วเราต้องทำยังไงนะคะ มาถึงหน้าสุดท้ายค่ะ จบง่ายๆแบบนี้เลย เมื่อกี้ฟังมาเราพอได้ไอเดียแล้วค่ะ อันนี้คือ call to action ที่เราต้องทำนะคะหนึ่งก็คือหลังจากดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้แจ้งโค้ชค่ะว่าดูจบแล้วค่ะ เสร็จแล้วโค้ชจะได้ add เราเข้ากลุ่ม LINE แล้วก็กลุ่ม Facebook Chat นะคะ กลุ่ม LINE ก็คือเพื่อรับข้อมูลข่าวสารต่างๆนะคะ แล้วก็ Facebook Chat เนี่ยเพื่อในการ boost post ในกรณีที่เราทำหลังจากนี้เราจะมีการทำโพสต์และสอนทำโพสต์ให้ เราจะได้ใช้ Facebook Chat นี้แน่นอนนะคะอ่ะข้อ 2 ค่ะ หลังจากที่เรา ถูก add เข้ากลุ่ม LINE เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ไปดูในโน้ตนะคะ ในโน้ตเนี่ยจะมีตารางระบบรายเดือนไว้นะคะ อันก็คือหน้าตาแบบนี้เมื่อกี้ที่เราคุยกันเนาะเราก็ไป save อันนี้เก็บไว้แล้วก็ลงตารางล็อกตารางของเราไว้นะคะ เพื่อเข้าไปเรียนรู้ เราจะได้มีความรู้เร็วๆทำเงินได้เร็วๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ 3 ค่ะ ดูข้อมูลสินค้าเบื้องต้นใน playlist ใน YouTube นะคะ มันก็จะมี playlist เลยขึ้นชื่อว่าข้อมูลสินค้าเบื้องต้นกลุ่มไหนนะ เราก็เข้าไปดูในกลุ่มนั้นนะคะ แล้วเราก็จะได้เลือกสินค้าที่จะทำตลาดได้นะคะ หลังจากที่เราเลือกสินค้าทำตลาดได้เสร็จปุ๊บเราฟังเสร็จปั๊บ เราก็แจ้งโค้ชอีกทีค่ะว่าเราอยากทำตลาดกับสินค้าตัวนี้ก่อนอ่ะแล้วก็โค้ชจะได้ add เราเข้ากลุ่มไลน์สินค้ากลุ่มนั้นๆให้ เพื่อเราเข้าไปดึงข้อมูลและอื่นๆ เพื่อไปทำการตลาดต่อนะคะ หลังจากนั้นค่ะ 5 นะคะ เราก็เข้าไปใน playlist เราได้สินค้าแล้ว เราเข้าไป playlist ที่ชื่อว่าวิดีโอสำหรับ BA ใหม่ค่ะ แล้วก็ลงมือทำได้เลยค่ะ ง่ายๆ แค่นี้คือทำตามเลยค่ะ และอันที่ 6 อันสุดท้ายก็คือ ขอนัดวางแผนรายเดือนกับโค้ชเราควรจะวางแผนทุกเดือน แต่เบื้องต้นวันนี้ใครเข้ามาระหว่างเดือนก็ไม่ต้องรอเดือนหน้านะคะ ก็คือบอกโค้ชได้เลยวางแผนได้เลยว่า อันนี้คือรายได้ที่เราต้องการได้ อันนี้คือทริปที่เราต้องการไปหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะโค้ชก็จะช่วยวางแผนให้นะคะว่าเราต้องทำยังไงเพื่อให้เราได้เป้าหมายอย่างที่เราต้องการง่ายๆแค่นี้เลยค่ะหน้านี้เราแนะนำแล้วแคปเก็บไว้ด้วยก็ได้นะคะจะได้รู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้างหลังจากจบค่ะวันนี้ย้ำอีกทีว่าธุรกิจนี้ค่ะก็โค้ชก็คือโค้ชเนาะก็คือเราโค้ชไม่ใช่ผู้เล่นน่ะ คนที่เล่นก็คือเราต้องเล่นเองนะคะโค้ชทำได้อย่างมากคือโค้ชให้เราประสบความสำเร็จแต่ข้อดีก็คือโค้ชในธุรกิจเนี้ยเขาคือคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้วและเขายินดีจะมาสอนทุกอย่างให้กับเราโดยที่เราไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเอาเองหน้าที่เราคือแค่เข้าไปเรียนรู้พัฒนาตัวเองให้คู่ควรกับความสำเร็จนั้นนะคะงั้นแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะประสบความสำเร็จแล้วก็เจอกันในระบบค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ